จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองพลังธรรมชาติมารวมตัวกัน พบกับมิติใหม่การดูแลตัวเอง ด้วยน้ำมันถั่วดาวอินคา พลัส เลซิติน คู่หูที่จะมาเปลี่ยนสมองของคุณให้ไบรท์กว่าที่เคย เริ่มด้วยฮีโร่ตัวแรก โอเมก้า สาม จากถั่วดาวอินคา นี่คือกุญแจสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และเป็นอาหารชั้นเลิศที่ดวงตาและสมองของคุณกำลังร้องหาอยู่ทุกวัน ผสานพลังกับเลซิติน สารสกัดเข้มข้นจากถั่วเหลือง ตัวช่วยอัจฉริยะที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาเพื่อบูสต์ระบบการทำงานของสมอง ให้การเรียนรู้และความจำของคุณลื่นไหลไม่มีสะดุด เคยไหม สมองล้า คิดงานไม่ออก ขี้หลงขี้ลืม นั่นเป็นสัญญาณว่าสมองของคุณกำลังต้องการการดูแลด่วน ก่อนที่ระบบประสาทจะรวนจนแก้ไม่ไหว จัดการปัญหาด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง ที่อัดแน่นอยู่ในขวดนี้ ตรงเข้าฟื้นฟูระบบประสาท บำรุงสมอง และช่วยลดความเครียดสะสม ให้คุณกลับมาสดใสได้อีกครั้ง และไฮไลท์สำคัญคือ โคลีน สารตั้งต้นของความจำ ช่วยให้สมองรับรู้ไว สั่งการกล้ามเนื้อได้แม่นยำ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มช้า ต้องเติมด่วนเลย ไม่ใช่แค่สมอง แต่ยังดูแลร่างกายองค์รวมด้วย เลซิตินมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และช่วยบำรุงตับ ลดความเสี่ยงนิ่วในถุงน้ำดี ให้ระบบภายในสะอาดเหมือนใหม่ เหมาะกับทุกคนในครอบครัว วัยเรียนที่ต้องใช้ความจำ วัยทำงานที่ต้องใช้สมองหนัก และวัยผู้ใหญ่ที่ต้องการชะลอความเสื่อม ครบ จบในกระปุกเดียว มอบสิ่งดีๆ ให้สุขภาพ เลือกธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บำรุงสมอง สายตา และหลอดเลือด ด้วยสุดยอดการผสมผสานของน้ำมันถั่วดาวอินคา และเลซิติน ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ทานเพียงวันละ สองถึงสี่ แคปซูล สั่งซื้อเลยวันนี้ เพื่อสุขภาพสมองที่ดียิ่งกว่า